สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาเจอกันในช่องของ Nena 198 Lifestyle หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้จะมาทำการแกะกล่องได้มาเป็นของ Christian Dior ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มีการสั่งซื้อของแบรนด์นี้ ตัวเองไม่เคยมีกระเป๋ารองเท้ามาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นที่ได้มานะคะทั้ง2ชิ้นเนี่ยได้ทำการสั่งซื้อทางเว็บไซต์ของ Dior นะคะของก็ได้มาถึงได้2วันแล้ว ตัวเองก็ได้ทำการแกะกล่องแล้วก็เช็คดูของก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะมาแกะให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าได้อะไรมาบ้าง ที่ได้มานะคะที่เขาใส่มาในกล่องนะคะ ก็จะมี บิลใบเสร็จนะคะ แล้วก็แผ่นกระดาษที่เขียนขอบคุณเรานะคะ ก็ไม่ขอเปิดแล้วกันเนาะ มาดูกันที่ของเลย กล่องแรกนะคะก็เป็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นกล่องสีขาวมีความน่ารักมาก มาเปิดกันเลย ก็จะเป็นถุงผ้าคอตตอนนะคะ และเขาก็มี care book มาให้ด้วย ด้านหน้าก็จะเป็นชื่อโลโก้ของเขา Dior ด้านหลังก็จะมีตัวย่อนะคะ CD ซึ่งย่อมาจาก Christian Dior เปิดแล้วนะคะก็เห็นแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาเขาออกมา ได้มาเป็นต่างหูแบบห่วงนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาก็มาในโลหะเคลือบทองโบราณนะคะ ซึ่งเป็นแบบแมตต์นะคะ แบบด้านที่ไม่มีความมันวาว เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ 2.5 เซนติเมตร น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ 8 กรัมนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยเป็นราคาของประเทศอังกฤษอยู่ที่ 350 ปอนด์นะคะ ยังไงเพื่อนๆสามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ของ Dior เนาะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงกลางนะคะ เขาก็จะมีโลโก้ CD ซึ่งเป็น signature ของเขานะคะ อยู่ด้านกลางแบบนี้ ที่ตัดสินใจซื้อต่างหูคู่นี้ก็คิดว่าเขาเป็นต่างหูที่มีขนาดกำลังน่ารักเป็นแบบห่วงที่ตัวเองชอบแล้วก็ มองหามานานแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าเขาเนี่ยใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก็เข้าได้กับทุกชุด ถึงได้ตัดสินใจซื้อคู่นี้มานะคะ เดี๋ยวไปดูนางแบบกันนะคะว่าเวลาสวมใส่แล้วจะออกมาเป็นยังไงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนางแบบสวมใส่แล้วเนี่ยสวยไหมเอ่ยส่วนตัวนี้ชอบมากนะคะแบบดีใจมากเลยที่ตัดสินใจไม่ผิดนะคะที่ได้สั่งซื้อต่างหูคู่นี้มาค่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ชิ้นที่2กล่องใหญ่เลยนะคะก็เป็นกล่องแบบนี้ค่ะด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Dior ของเขา เขาก็จะมีแคบุ๊กมาให้นะคะด้านในก็มีหลายภาษาให้เราได้เลือกอ่าน ถุงของอยู่ตรงนี้นะคะ ทันทัน เพื่อนๆอาจจะเห็นสีทองแล้วแหละ เขาก็จะมีหมอนมาให้ด้วยนะคะอันนี้ไม่ได้ให้ไปนอนหมุน ที่ห้องนอนนะคะ สำหรับ ตัวนี้ค่ะ ได้มาเป็น choker นะคะนี่ สีเหลืองสวยอร่ามงามตามากเลย เป็นแบบนี้นะคะเขาก็มาในอะไหล่สีทองนะคะซึ่งมีความ มัน เงาระยิบระยับมากนะคะ คือเวลาโดนไฟแล้วก็แบบ มันเลื่อมอะสวยนะคะ ความยาวของ สร้อยตัวนี้นะคะหรือว่า choker ตัวนี้อยู่ที่ 37 ถึง 45 เซนติเมตรซึ่งเขาก็สามารถปรับระดับความสั้นความยาวได้ด้วยนะคะเนี่ย น้ำหนักของเขานะคะอยู่ที่ 73 กรัม ในส่วนของราคานะคะอยู่ที่ 490 ปอนด์ก็เป็นราคาของประเทศอังกฤษนะคะเนี่ย และตัวนี้นะคะเขาก็ผลิตที่เยอรมันนะคะเหมือนกันกับที่เป็นต่างหูนะคะต่างหูก็ผลิตที่เยอรมันเหมือนกันเลยเนี่ย ตรงนี้นะคะที่เราสามารถ เลือกที่เราจะเอาความสั้นความยาวขนาดไหนเวลาที่เราใส่ และตรงนี้นะคะเนี่ย ที่เป็นตัวสร้อยเวลาที่เราจะเลือกปรับระดับด้านหน้าตรงนี้จะเขียนคำว่า Dior ส่วนด้านหลังนี้ก็แบบเรียบๆไม่มีอะไรนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะเวลาเราใส่ก็จะเป็นตัว CD นะคะเป็น signature ของเขานั่นเองอยู่ด้านหน้า สร้อยตัวนี้เนี่ย ให้ความรู้สึกที่มีความแบบ หรูหราเลอค่ามากนะคะ เนี่ย เป็น choker นะคะที่เป็น มีความอมตะและก็มีความสง่างามมาก มีความโดดเด่นมากนะคะตรง CD ของเขาตรงนี้ ส่วนตัวนะคะก็คิดว่าเขาใช้งานง่ายนะคะแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะคะใส่ชุดเดรสนะคะที่แบบว่า เป็นแบบเกาะอกหรืออะไรที่แบบสามารถโชว์ได้บางคนใส่กับเสื้อยืดก็ยังสวยเลยค่ะเป็นเสื้อยืดคอกลมธรรมดานะคะ เดี๋ยวไปดูนางแบบสวมใส่กันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้ชมนางแบบสวมใส่ choker แล้วก็ต่างหูกันมาแล้วนะคะ ชอบกันหรือเปล่า ส่วนตัวนะคะ ต้องบอกเลยว่าทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยประทับใจมากแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยที่ได้สั่งซื้อเข้ามาไว้ในคอลเลกชันนี้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย